อ่าแล้วครับมันก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คุณคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกท่านนะครับได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองวันนี้ F D O F จะมาแนะนำแล้วก็อย่าเรียกว่าสอนเลยดีกว่าเรียกว่ามาแนะนำดีกว่านะครับผมเทคนิคการสไลด์นะเพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยหลายท่านนะครับนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมบอกว่าเออนั่งเวลาสไลด์เนี่ยมันชอบนั่งตลอดเลยพี่มีวิธีแก้ไหมนะครับแล้วก็สไลด์หันข้างยังไงอ่าอันนู้นนี่ไอส่วนสไลด์อื่นๆเดี๋ยวผมจะแถมให้แล้วกันอย่างพวก cancel slide นะครับผมว่าพวก sniper เขาทำกันยังไงผมรู้แต่ผมไม่ได้เล่น sniper นะครับก็วันนี้จะมาแนะนำให้นะฮะว่าเวลาสไลด์หันข้างสไลด์กลับหลัง cancel slide นะครับผมแล้วก็ขนาดเดินอยู่นิ่งๆเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยถ้ากลัวมันนั่งนะครับไม่ต้องอ่าก็แบบปรับวิ่งตลอดไว้เลยจะได้ไม่ต้องมันจะไม่นั่งนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่นะครับต่อให้ปรับวิ่งตลอดมันก็นั่งได้นะครับผมผมกล้าพูดเลยนะแล้วก็ผมจะทำวิธีแบบว่าอ่าเดินอยู่แล้วสไลด์เนี่ยทำยังไงนะไม่ต้องวิ่งเนี่ยนะครับเดินเดินเนี่ยแล้วสไลด์เนี่ยทำยังไงนะครับผมจะมาทำให้ดูนะครับผมอย่างแรกเข้าไปที่ห้องซ้อมใน บี อาร์ นะ บี อาร์ เอ็ม พี ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าใน บี อาร์ มันจะเห็นทั้งตัวเนาะจะได้มองง่ายนะครับผมโอเคใน บี อาร์ กับ เอ็ม พี นี่ก็คือเทคนิคเดียวกันนะครับในเทคนิคเดียวกันแต่ว่าผมเข้ามาเพื่อให้แค่ว่ามันมองง่ายนะฮะแค่มันมองง่ายโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะเปิดเจ้าตัวอ่าอ่าเขาเรียกนะจอยสติ๊กของผมนะฮะให้มันมองเห็นชัดแล้วก็ตัวนั่งแล้วก็ตัวกระโดดนะครับผมประมาณนี้เอาเอาอีกตัวนึงเอาตัวเล็งก็ได้ครับ ตัวเล็งเนาะแล้วก็อ่าตัวนี้นะครับโอเค มาเราจะมาดูกันดีกว่านะครับผมยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวการกระโดดการสไลด์หรืออะไรก็แล้วแต่นะทำไมมันชอบนั่งซะเหลือเกินนะครับผมจะให้ดูกันเลย basic อย่างแรกที่ผมเจอบ่อยๆนะอันนี้ในใน บี อาร์ จะเจอบ่อยนะครับใน เอ็ม พี ก็ถามว่าเจอไหมก็เจอได้นะครับผมคนที่อยู่ที่ที่สูงนะฮะใน บี อาร์ ที่จะเจอบ่อยนะเดี๋ยวผมหาที่สูงขึ้นขึ้นขึ้นก่อนนะไม่รู้ว่าตรงไหนขึ้นได้มั่งนะฮะโอ้ยขึ้นไม่ได้นะครับผมมันอ่าพวกคนที่อยู่ที่สูงนะครับมันจะมีปัญหาอย่างนึงอ่ะผมไม่ต้องขึ้นที่สูงก็ได้นะครับอยู่กับที่ก็ทำได้นะครับเวลาเรากระโดดลงจากที่สูงคิดซะว่าผมกระโดดลงจากที่สูงนะครับเนี่ยปุ๊บ พอลงจากที่สูงอ่ะเราอย่าพึ่งกดนั่งหรือสไลด์ระหว่างอยู่บนอากาศนะครับมันคืออย่างนี้ เห็นป่ะถ้าเรารีบกดนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมจะกดเลยระหว่างมันอยู่บนอากาศเนี่ยเห็นป่ะต่อให้เราวิ่งนะครับมันก็จะนั่งนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยต่อให้เราเดินอยู่มันก็จะนั่งนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย อันนี้ผมกดวิ่งค้างเลยเนี่ยผมกดวิ่งค้างเลยนะผมปล่อยนิ้วแล้วนะปุ๊บ อ่ะเห็นป่ะเนี่ยผมกดวิ่งค้างแล้วนะมันก็ยังนั่งครับเห็นไหม อย่าเพิ่งรีบกดนั่งระหว่างกระโดดคิดซะว่าแบบอุ้ยโอ้โหคุณคุณคิดว่าอันนี้อันนี้ผมก็เป็นเหมือนกันนะคิดว่าแบบแหมกระโดดลงมาจากที่สูงแล้วนะครับพอลงมาเสร็จเราจะสไลด์เลยอย่างนี้นะครับแบบสมมติกระโดดมาปุ๊บ อย่างนี้เลยนะคิดหัวในหัวคิดไว้อย่างนี้แบบลงมาปุ๊บสไลด์นะครับเห็นไหมเนี่ย ลงมาปุ๊บสไลด์ ลงมาปุ๊บสไลด์นี่ในหัวคิดแบบนี้นะครับผมแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นะเห็นป่ะนี่ขนาดกดวิ่งอะนะ นะครับขนาดกดวิ่งอะนะปุ๊บเห็นป่ะเนี่ย มันขึ้นที่สูงไม่ได้ดิในแมปเนี้ยนะครับไม่งั้นผมก็จะทำให้ดูได้ง่ายกว่านี้นะครับแต่คิดว่าการกระโดดของผมเนี่ยเป็นการกระโดดขึ้นที่สูงแล้วกันนะครับผมมันขึ้นไม่ได้สักที่เลยนะครับเนี่ยเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะมันก็จะเป็นการแบบนั่งนะครับแล้วมันก็ติดอย่างนี้ผมเห็นหลายคนมากๆเวลาเล่นลูกซองลำลูกซองแล้วกระโดดโอ้โหจะสไลด์อ้าวติดเห็นไหมกระโดดโอ้โหจะสไลด์ติดนะครับเพราะมันหล่นนะครับต้องกระโดดรอให้เท้าถึงพื้นนะครับให้เท้าถึงพื้นใน เอ็ม พี ก็เป็นนะครับใน เอ็ม พี คิดว่าเป็นใน เอ็ม พี นะอย่างเงี้ยอ่ะคิดว่าเป็นใน เอ็ม พี นะเห็นปะมันก็นั่งนะครับเห็นไหม ใน เอ็ม พี ก็เป็นครับไปลองได้นะครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆที่เป็นเทคนิคแรกที่เอาให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้กันนะครับก็คือให้เท้าถึงพื้นตึบเห็นไหมให้เท้าถึงพื้นแล้วค่อยสไลด์นะครับแบบนี้ อ่าเห็นปะ เทคนิคนี้ใช้ได้หมดเลยครับเกี่ยวกับการตกจากที่สูงไม่ว่าจะสูงแค่ไหนเนี่ยเห็นปะแค่กระโดดมันก็เป็นแล้วนะครับเนี่ยแค่กระโดดมันก็เป็นแล้วนะฮะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอ่ะอ่ะขึ้นตรงนี้ก็ได้อ่ะเนี่ยปุ๊บ ไหนป่ะมันเป็นหมดครับ อ่ะอ่ะถ้าตีนถึงพื้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อืมอ่าโอเคมา หวังว่าจะรู้แล้วนะฮะให้ตีนถึงพื้นก่อนแล้วค่อยสไลด์นะครับผมมาเรามากันที่ต่อไปเลยสไลด์ข้างๆสไลด์ยังไงนะครับผมสไลด์ข้างๆเนี่ยปกติเราสไลด์ไปข้างหน้าถูกต้องไหมแต่จะสไลด์ข้างๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยสไลด์ข้างๆอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยมันสไลด์ยังไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมสไลด์ข้างๆนะเห็นป่ะ เนี่ยนะครับมันสไลด์ยังไงนะครับผมการสไลด์ข้างๆนะครับไม่ยากมีอยู่สองวิธีที่ผมใช้นะอันนี้ที่ผมใช้นะผมไม่รู้คนอื่นยังไงหนึ่งนะครับผมหนึ่งก็คือการเดินไปข้างหน้า การวิ่งไปข้างหน้าต้องวิ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่เดินนะต้องวิ่งเท่านั้นนะครับวิ่งเสร็จปุ๊บสมมติว่าผมจะสไลด์ไปทางซ้ายนะครับผมก็วิ่งเสร็จผมสังเกตที่จอยสติ๊กผมนะไอ้ซ้ายมือนะครับ ผมผมจะวิ่งปุ๊บแล้วผมก็จะหันไปอย่างนี้ นะครับแต่ระหว่างวิ่งนะครับ กดกดกดสไลด์ก่อนนะกดสไลด์ก่อนที่จะหันซ้ายนะครับไม่ใช่พอหันซ้ายเสร็จสไลด์นะมันจะกลายเป็นนั่งนะครับต้องทำงี้พอวิ่งอยู่กดสไลด์แล้วหันซ้ายหนึ่ง หนึ่งนะครับขั้นตอนที่หนึ่งคือการกดวิ่งขั้นตอนที่สองคือการกดสไลด์แล้วขั้นตอนที่สามคือการกดซ้ายนะครับสามขั้นตอนนี้ทำเรียงกันนะหนึ่ง สองเนี่ยครับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ค่อยสามนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เห็นปะ นี่เห็นไหม นะครับแต่ว่าวิธีนี้มันจะหันได้ค่อนข้างช้าแล้วน้อยนะครับมันจะสไลด์ไปข้างๆเนี่ยช้านิดนึงเห็นป่ะเนี่ยมันจะสไลด์ข้างช้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งคือวิ่งสองคือสไลด์สามคือหันซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับอย่างเงี้ยนะเห็นป่ะเนี่ย สไลด์ไปอย่างนี้นะครับ ปุ๊บเห็นไหม ปุ๊บน่าเห็นไหมนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมแต่วิธีที่สองนะครับผมคือการที่สมมุติอ่ะคุณไม่อยากเดินซ้ายหรือเดินขวานะครับปล่อยไว้เลยอย่างนี้นะครับปล่อยตัวเดินตัวจอยสติ๊กไว้เลยนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยทำได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับมันก็ทำได้เพียงแค่หันไปทางทิศทางที่คุณต้องการจะสไลด์อย่างเช่นผมต้องการสไลด์ไปทางซ้ายผมก็แค่เอาตัวละครหันซ้ายไปตรงนี้อ่ะสมมติผมจะสไลด์ไปตรงรถนู้นนะครับผมจะสไลด์ไปตรงรถผมวิ่งปุ๊บหันเอ้ยกดผิดไปกดกระโดดนะครับวิ่งหันไปทางรถสไลด์อย่างนี้เห็นไหมแล้วก็หันกลับมาที่เดิมสมมุติว่าศัตรูอยู่ตรงประตูนี้ศัตรูนะครับคนที่เราจะยิงเนี่ยอยู่ตรงประตูนี้นะครับแล้วเราต้องการจะหลบกระสุนเขาสไลด์มาตรงรถนี้นะครับแล้วหันกลับไปยิงเขาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือแบบที่ผมใช้นะเห็นปะผมจะหันอย่างนี้ผมจะใช้หันนี่เห็นปะนี่นะครับหันใช้การหันเอาไม่จำเป็นต้องเดินก็ได้ไม่จำเป็นต้องหมุนจอยสติ๊กก็ได้นะครับนี่เห็นปะอันนี้ผมปล่อยเดินเลยนะนี่ปล่อยปล่อยปกติปล่อยล็อกเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่เห็นปะคือการหันข้างมันใช้ได้แบบหลายวิธีมากครับจะการหมุนจอยสติ๊กก็ได้นี่แต่การหมุนจอยสติ๊กอ่ะมันจะไม่หมุนหน้าจอนะครับนี่เห็นปะมันจะหมุนนิดเดียวมันจะหมุนนิดเดียวนะครับเห็นปะเนี่ยสมมติว่าผมหันไปตรงแพงแดงนะครับปุ๊บอ้าวไม่ไม่ <laughs> แป๊บนึงหันมันก็แพงปุ๊บนี่เห็นไหมนิดนึงนิดนึงนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้อ่าเห็นปะนะนะครับผมนี่คือการสไลด์ข้างนะครับก็จะมีแบบหลายอย่างสองอย่างที่ผมรู้แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมสไลด์ไปด้านข้างสไลด์ไปด้านหลังเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นใช้วิธียังไงนะครับผมมาต่อกันที่สไลด์เข้าไปด้านหลังนะครับสไลด์ด้านหลังเนี่ยผมใช้วิธีแบบนี้นะครับก็คือสมมุติว่าเราต้องการสมมุติมีศัตรูอยู่นะครับศัตรูอยู่ด้านหน้าเราเงี้ยแล้วเราต้องการจะสไลด์ไปข้างหลังเงี้ยนะครับคือผมไม่รู้นะอันนี้ต้องขออภัยนะครับคือสไลด์หลังเนี่ยผมไม่ค่อยใช้แล้วก็ผมไม่รู้ด้วยว่าคนอื่นใช้ใช้ยังไงผมก็จะแบบนะครับผมจะใช้อย่างนี้นะครับผมจะใช้การหันหลังสไลด์นี่แล้วหันกลับมานะครับผมอย่างเงี้ยสมมุติปุ๊บสมมุติศัตรูอยู่ข้างหน้าผมผมก็จะอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้ศัตรูอยู่ข้างหน้าหันกลับสไลด์เห็นไหมหันกลับสไลด์นะครับหันกลับสไลด์อย่างนี้แล้วหันกลับมานะครับถึงบอกนะครับว่าไจโรหรือการความไวเนี่ยมันต้องพอดีผมเคยสอนไว้แล้วนะครับว่าความไวควรประมาณไหนประมาณไหนครับลองไปหาดูได้นะครับในคลิปความไวของ F D O F นั่นเองเคยสอนไว้แล้วว่ายังไงนะครับเพราะว่าถ้าคนความไวช้ามันจะหันกลับไปไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะผมหันกลับมาผมก็ยิงได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยิงได้นะครับสมมุติว่าศัตรูอยู่ฝั่งนี้นะครับศัตรูอยู่ฝั่งนี้ก็หันหลังกลับมาหันหลังกลับมาปึ้งปึ้งอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสไลด์กลับหลังผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นใช้ยังไงแต่ว่าผมใช้เป็นประมาณนี้นะครับผมมาต่อไปกันเลยนะครับผมในเรื่องของการ cancel slide นั่นเองนะครับผม cancel slide นะครับที่พวกเอ้าเอาแค่เอาเอาเป็นว่า ผมลองให้ดูในโหมด เอ็ม พี เลยแล้วกัน เอ้ย ในโหมด บี อาร์ นะครับ เพราะว่าในโหมด เอ็ม พี เดี๋ยวขี้เกียจออกนะครับผม นี่ผมจะหยิบเป็น snipe ขึ้นมานะครับผม แล้วผมก็จะปรับเป็นโหมดแบบนี้ เพราะว่าใน บี อาร์ ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้นะครับ มันอาจจะมีบ้างแหละแต่น้อย โอ้โห เล็งช้า เล็งช้าไม่เป็นไรครับ การ cancel slide นะครับผม มันคือการยกเลิกสไลด์นั่นแหละ เป็นภาษาไทยง่ายๆนะครับผม ก็คือการวิ่งนะครับ ปกติเราแล้วนะครับ อ่ะสมมุตินะ ฟึบ เห็นไหม เราจะสไลด์มาไกลนะ ผมจะสไลด์แถวๆหน้าต่างนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวดูนะ ฟึบ น่ะ เราจะสไลด์มาไกลนะครับ เราจะสไลด์มาไกลอย่างนี้ ฟึบ แต่การ cancel slide นะครับผม คือการที่ทำให้ เหมือนทำให้สไลด์อ่ะสั้นลงนะครับ แบบนี้ นะเห็นปะจากตอนแรกอ่ะมันต้องเลยมาถึงประมาณนี้นะครับผม แต่ตอนนี้มาอยู่ที่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเริ่มนะ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บน่ะเห็นไหมนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ เทคนิคนี้คือง่ายคือวิ่งสไลด์แล้วกดเล็งอัตโนมัติ ห้ามกดเล็งเองนะครับ หรือจะกดเล็งเองก็ได้ มันแต่ว่ามันจะยากหน่อยนะครับ มันจะมันจะยากหน่อยนะครับ มันทำได้นะแต่มันจะยากหน่อยนะครับมันกดสองทีนะครับ มันต้องกดเล็งเองเนี่ยสองที แต่ถ้ากด อ่าปุ่มยิงอัตโนมัติเนี่ยไอ้ปุ่มซ้ายมือผมเนี่ยนะครับที่ผมกำลังยิงอยู่นะครับตอนนี้นะครับกดแค่ทีเดียวนะครับผมกดแค่ทีเดียวมันก็จะ cancel ให้แล้ว หรือว่าใครอยากกดสองทีก็ได้อย่างเงี้ย นี่อย่างงี้เห็นไหม นี่อย่างเงี้ยนะครับ พอสมมติเราเจอศัตรูปุ๊บ ปึ้งค่อยยิงนะครับ cancel แล้วก็ค่อยยิงนะครับใน เอ็ม พี นะใน บี อาร์ ผมไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับในส่วนของการ cancel slide นะครับผมก็นั่นแหละลองลองดูนะครับอันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่น snipe แต่ถ้าผมหยิบ snipe มาเล่นผมก็จะใช้เทคนิคนี้แหละนะครับผมคือการ cancel slide ส่วนต่อไปนะครับผมเดินยังไงนะครับคือเทคนิคของไอการสไลด์เนี่ยนะครับความรู้เบื้องต้นของเขาเลยนะครับผมคือการวิ่ง นะครับคือการวิ่งแล้วค่อยสไลด์แต่เราทำยังไงนะครับให้เดินแล้วสไลด์ได้เนี่ยเห็นว่าผมเดินเนี่ยมันนั่งนะครับเวลาเราเล่นในโหมดของเขาเรียกว่าอะไรนะในโหมดของอ่าวางระเบิดนะครับเราต้องเก็บเสียงถูกต้องไหมถ้าเราเล่นยึดจุดเนี่ยเราก็วิ่งได้เลยนะครับไปยึดจุดไปยิงใครนะแต่เวลาเราเล่นโหมดวางระเบิดเนี่ยเราต้องการเดินต้องการย่องนะครับแล้ว ทำยังไงนะครับถึงจะเดินแล้วสไลด์ได้สมมุติว่าเนี่ยอ่ะสมมุตินะสมมุตินะสมมุติเฉยๆนะครับว่าตอนนี้มีศัตรูยืนอยู่ตรงนี้ นะครับคอยดักเราอยู่อย่างนี้นะครับคอยดักเราอยู่อย่างนี้ว่าจะมีคนเดินมาไหมนะเนี่ยนึกออกปะแล้วเราเป็นคนที่เดินมาฝั่งนี้โดยที่มีศัตรูอยู่ข้างในนู้นนะสมมุตินะ เราต้องการย่องเขาไม่ได้ยินเรานะนะ เห็นปะ เดินอยู่นะครับเนี่ยผมเดินนะดู เห็นปะนี่ผมเดินนะครับ เนี่ยผมถึงบอกไงว่าการสไลด์แล้วเจอปัญหานั่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดวิ่งตลอดครับเพราะว่าวิ่งตลอดเนี่ยจะทำให้เวลาเราเล่นโหมดโหมดวางระเบิดเนี่ยยากมากๆครับเพราะว่าศัตรูจะยินได้ยินเสียงเท้าเราง่ายมากเนี่ยแต่สมมุติว่าเนี่ยสมมุติว่าผมต้องการที่จะมาหลบตรงนี้นะครับโดยที่มีศัตรูอยู่ข้างในนั้นนะครับผมก็เดินมา สไลด์มาเห็นปะ นะครับปืนกลก็ cancel สไลด์ได้นะเนี่ยนะครับปืนกลนะครับ cancel สไลด์ได้นะ สมมุติว่าผมอยากสไลด์มาตรงกล่องเนี้ยแล้วแบบไม่ให้มันเลยอย่างเงี้ยปืนกลก็สไลด์ได้เห็นปะมันก็ cancel สไลด์ได้ไม่งั้นมันก็จะเลยนะครับเนี่ย <laughs> มันก็จะเลยนะครับก็ใช้ cancel เอาได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับผมทีเดียวนับอยู่หมัดเลยมาเราจะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมว่าเดินอยู่อย่างเงี้ยแล้วสไลด์อ่ะทำยังไงนะครับผมโอเคเราจะเห็นปุ่มจอยสติ๊กของผมนะครับผมทุกคนจะเห็นปุ่มจอยสติ๊กที่ผมวนๆอยู่นี้นะ นะครับให้เราทำการเดินเดินนะไม่ใช่วิ่งนะครับเดินคือการเลื่อนจอยสติ๊กน้อยๆนะครับเคยอ่านเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนนะครับขออภัยด้วยในความล่าช้ามีคนที่เคยถามว่าพี่ครับทำยังไงให้มันเดิน นะครับมีคนที่ไม่รู้จริงๆมีคนที่ไม่รู้ผมผมขอนี่นิดนึงนะครับกดเข้ามาที่ตั้งค่าพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะ บี อาร์ หรือ เอ็ม พี ก็แล้วแต่นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมเลื่อนลงมาจะเจอคำว่าวิ่งตลอดเห็นปะนะครับวิ่งตลอดเอ้ยพี่ผมก็ปิดแล้วอ่ะนะครับผมก็ปิดแล้วอ่ะเนี่ยผมปิดแล้วนะแต่ทำไมเนี่ยผมมันก็ยังวิ่งอยู่ดีอ่ะนะครับเนี่ยเห็นปะผมทำไงมันก็ยังวิ่งนะครับขนาดปิดแล้วนะนี่นะครับให้เลื่อนลงมานะครับปิดแล้วยังวิ่งอยู่ดูที่ความไวครับเห็นปะหนึ่งร้อยลดลงมาสักประมาณเจ็ดสิบอย่างที่ผมใช้นะผมไม่รู้คนอื่นใช้ยังไงแต่ว่าถ้ามาดูคลิปผมแล้วแนะนำให้เจ็ดสิบปิดแล้วลดลงมาที่เจ็ดสิบมันก็จะกลายเป็นเดินอ่านี่คือวิธีนะครับไม่ใช่แบบว่าปิดแล้วแล้วไอ้ตัวนั้นยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับมันก็ยังวิ่งอยู่ดีนะครับผมโอเคนี่คือเทคนิคในการเดินนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนตัวเดินเนี่ยเบาๆนะครับเห็นไหมสังเกตนะครับเลื่อนเบาๆนะครับเนี่ยเลื่อนเบาๆไม่ต้องไม่ต้องเลื่อนไปสุดนะครับแค่เลื่อนเบาๆนะครับโอเค มาเรามาดูกันดีกว่าว่าจะสไลด์ยังไงนะครับ พอเราเดินเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอเราจะสไลด์ให้เราทำการทำงี้นะครับปุ๊บ นี่เห็นปะ ดึงดึงขึ้นแล้วลงกลับมาที่เดิมให้ไวๆปุ๊บนี่เห็นปะ นี่เห็นปะดูตัวผมก็ได้นะครับมันจะกระตุกอย่างนี้นะครับปุ๊บ ดึงขึ้นแล้วกลับมาไวๆดึงขึ้นกลับมาไวๆดึงขึ้นกลับมาไวๆนะครับจะเป็นแบบนี้ฮึบฮึบฮึบอ่ะแล้วพอเราดึงขึ้นจังหวะดึงขึ้นนะครับมันจะกลายเป็นวิ่งเห็นปะมันจะวิ่งนิดนึงนะครับนั่นแหละทำให้เราสไลด์ได้ เห็นปะนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นตัวนี้ให้ดูนะครับเดินนะครับทำอย่างนี้กระตุกงี้นี่เห็นปะนี่มันจะตึกตึกนิดนึงนะครับผมสไลด์อ่ะแล้วกลับมาที่เดิมเพราะเวลาเรากลับมาที่เดิมอ่ะถ้าสมมุติเราไม่กลับมาที่เดิมจะเป็นยังไงคอยดู อ่ะมันก็จะวิ่งเห็นปะนะครับพอเราไม่กลับมาที่เดิมมันก็จะวิ่งนะครับให้เรากลับมาที่เดิมมันจะกลายเป็นเดินเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ นี่เห็นปะไม่ว่าเราจะสไลด์ข้างเนี่ยเห็นปะ สไลด์อ้าวไม่ติด เนี่ยสไลด์ข้างนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็ เนี่ยเห็นปะมันก็จะกลายเป็นเดิมเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ย เนี่ยนั่นแหละนะครับผมเหตุผลหลักๆนะที่ทุกคนเนี่ยยังนั่งกันอยู่ยังแบบว่ายังติดว่าเอ้ยสไลด์แล้วทำไมยังนั่งเพราะปุ่มเดินนะครับบางคนนะครับบางคนมาที่กลับกลับมาที่พื้นฐานเหมือนเดิมนะครับบางคนนะครับความไวตรงเนี้ยน้อยเกินไปนะครับบางคนอ่ะอย่างผมอ่ะสมมุติผมปรับสักสิบเลยแล้วกันนะครับปรับสักสิบอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ยอันนี้นี่ผมดันสุดแล้วนะนี่ผมดันสุดแล้วนะดู กว่ามันจะวิ่งให้นะครับเห็นปะคือไอตัวความไวตรงนั้นก็มีผลนะอันเนี้ยผมดันสุดแล้วเห็นปะเนี่ยผมดันสุดแล้วนะ อ่ะแต่มันจะไม่วิ่งให้เห็นไหมเนี่ยพอค่อยวิ่งนะครับเนี่ยดันสุดแล้วค่อยวิ่งเนี่ยเห็นปะคือบางทีอ่ะไอตัวนั้นอ่ะมันน้อยเกินไปนะครับมันน้อยเกินไปเนี่ยดันสุดแล้วยังไม่วิ่งเลยนะครับผมดันสุดแล้วยังไม่วิ่งเลยนะครับให้เรามาปรับที่ตัวนี้นะครับให้เรามาปรับที่ตัวนี้นะครับผม อ่าตัววิ่งตลอดนี้ตัวนี้มีผลหลักๆเลยนะครับขึ้นมาสักเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยดันจอยสติ๊กขึ้นง่ายนะครับเนี่ยวิ่งนิดเดียวแล้วเห็นปะเนี่ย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 ผมแค่วนแค่นี้ก็วิ่งแล้วเห็นปะเห็นปะนะครับแค่วนแค่นี้ก็วิ่งแล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็ layout นะครับผมเห็นตัวนี้ไหมที่ผมกำลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเอาลงมา ให้มันสุดเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยเอาให้มันสุดลงที่มันที่มันจะสุดได้นะครับเพราะว่าถ้ามันสูงอ่ะสมมุติว่าผมผมขึ้นเอาขึ้นไปสุดเลยนะครับการจะวิ่งเนี่ย นะครับ การจะวิ่งเนี่ยเราต้องดันขึ้นไปข้างบนนู่นเลยเห็นไหมเราต้องดันขึ้นไปข้างบนเลยนะครับแต่ว่าพอเราเอาลงมาใกล้ๆมือแล้วเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เราเนี่ยนะฮะนี่อุ้ยกดผิดนะฮะเดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวมันเพี้ยนผมไม่ชอบไม่ชอบยุ่งกับปุ่มเท่าไหร่แต่ว่าทำคลิปสอนไม่เป็นไรฮะนี่เอาลงมาให้ล่างที่สุดนะครับเพื่อเราจะทำให้เราใกล้มือนะครับผมเราให้ใกล้มือนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็คือมีสไลด์ข้างนะครับผมสไลด์กลับหลังอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อ่า cancel slide นะครับผมก็จะอยู่ที่แบบว่า sniper ของ เอ็ม พี มากกว่านะครับอย่างนี้นะฮะฟึบ ฟึบอ่าประมาณนี้นะครับฟึบฟึบ อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อ่าเรื่องของการเดินนะครับเดินอยู่เงี้ยเดินนิ่งๆไม่วิ่งนะแล้วสไลด์นะครับผมก็สอนไปแล้วเนาะก็ค่อยๆเลื่อนนะครับปุ๊บดึงกลับมา ดึงกลับมานะครับเพราะว่าในโหมดของวางบอมเนี่ยนะครับได้ใช้บ่อยมากบางคนแม่งเดินอย่างเงี้ยนะครับในแรงยังไม่สูงนะผมส่วนใหญ่ผมก็เจอแล้วแม่งเดินอย่างเงี้ยแล้วก็มาตายนะครับแล้วแบบบางคนก็แบบโอ้โหกูต้องย่องแต่กูสไลด์ไม่ได้สมมุติว่าเนี่ยมันมีศัตรูอยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับมันมีศัตรูอยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วถ้าสมมุติผมเดินออกไปอย่างเงี้ยยังไงผมก็ตายนะเดินออกเงี้ยยังไงก็ตายกูจะทำไงดีวะก็สไลด์นี่ไง แล้วก็กลับมาเดินใหม่ถ้าไม่เจอนะเนี่ยสไลด์นะครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ดีมากๆและผมใช้บ่อยที่สุดเทคนิคเนี้ยเดินสไลด์นะครับเป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับแล้วผมก็ยังไม่เห็นใครออกมาสอนด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้กันหรือยังนะครับผมว่าน่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าเกมมันเปิดมานานแล้วนะครับก็แต่ผมก็รู้ได้เลยว่ามีอีกหลายคนที่ยังไม่ทราบนะครับเกี่ยวกับเทคนิคการสไลด์อันนี้นะก็คือการเดินแล้วก็สไลด์นะครับผมเนี่ยเห็นไหมนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดวิ่งตลอดนะครับเห็นไหมเนี่ยเดินแล้วสไลด์นะครับเดินแล้วสไลด์เนี่ยนะเห็นไหม นี่ฮะเดินแล้วสไลด์ขึ้นมาแล้วก็เดินต่อนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับผมก็ถ้าผมขาดตกตรงไหนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการสไลด์เนี่ยไม่รู้ว่ามีเยอะน้อยแค่ไหนแต่หลักๆที่ผมใช้เอาหลักๆที่ผมใช้ก็คือนั่นแหละเดินสไลด์นะครับกับสไลด์ข้างอย่างนี้นะครับผมที่ผมใช้นะที่ผมใช้ส่วนไอ้เรื่องที่การกระโดดแล้วนั่งเนี่ยอันนี้คือพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำ นะครับเนี่ยไอ้การกระโดดแล้วนั่งเนี้ยนะครับมันคือพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำแล้วก็ทำยังไงให้ตัวละครเนี่ยไม่นั่งแบบจะสไลด์เนี่ยแต่มันกลายเป็นนั่งนะครับมันคือพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะครับผมส่วนอย่างอื่นคือเทคนิคนี่ฮะนั่นแหละประมาณนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ